สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปทดสอบนาฬิกา ระบบควอตซ์ แบบ Chronograph นะครับ ที่มี sub-dial sub-dial ก็คือมี หน้าปัดเล็กๆนะอยู่ในหน้าปัดใหญ่ อีกทีซึ่งก็แต่ละรุ่นก็แตกต่างกันไปว่าหน้าปัดนั้นจะมีประโยชน์ไว้ใช้ทำอะไร อย่างเช่นอาจจะบอกวันวันที่จับเวลาแต่จริงๆถ้า Chronograph ก็ควรจะต้องเป็นจับเวลาเนาะ จับวินาทีนาทีชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่แต่บางรุ่นก็ทำมาเพื่อ บอกนะครับแสดงวันวันที่ เดือนอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น Chronograph ครับนะไว้จับเวลามีจับวินาทีอันนี้ผมเปิดฝาไปแล้วนะครับเพื่อมาทดสอบ แล้วก็ดูสภาพเครื่องภายใน นะรุ่นนี้ก็มีกล่องมาให้ด้วยนะแถม นะครับ เครื่องมือช่างนะสำหรับ ออ ถอดสลักบาร์สปริงบาร์นะที่ขานาฬิกาเพื่อทำการเปลี่ยนสายอะไรต่างๆก็รุ่นนี้ก็เป็นสายหนังนะครับสายหนัง บอกเป็น Genuine Leather นะฮะแต่ผมดูแล้วไม่น่าใช่นะครับแต่ก็เป็นหนังคุณภาพใช้ได้นะสมราคา นะครับปั๊มลายหนังจระเข้ปั๊มลายจระเข้มา ก็สายจะดูแข็งๆหน่อยครับนะแต่เดี๋ยวใช้ไปสักพักก็จะนิ่มนะ ก็จะนุ่มจะนิ่มแล้วก็อาจจะแตกลายงาได้ถ้าดูแลรักษาไม่ดีนะถ้าโดนน้ำ นะใส่ลุยเกินไปนะซึ่งนาฬิกาสายหนังไม่ควรไปใส่ลุยในขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ นี่ครับหน้าปัดนาฬิกาก็สวยนะครับเป็นตัวเรือนสีทองนะ ตัวเรือนสีทองซึ่งก็แน่นอนครับพูดตรงๆว่าวันหนึ่งก็อาจจะลอกได้เนาะถ้าใช้กันแบบ ถูรูถูกลางสมบุกสมบันเกินนะครับ ท่านใส่ไม่บ่อยแล้วดูแลดี เช็ดบ้างตามสมควรนะไม่ต้องเช็ดมากเช็ดทุกวันขัดเหมือนขัดขูดหวยนะครับขูดขอหวยนะก็เกินไป <laughs> อย่างนั้นก็ต้องลอกแน่นอนนะครับเปิดดูเครื่องฝาหลังมา เครื่องดีครับโอเคเลยนะ แล้วก็ หน้าปัดเล็กๆทำงานได้จริงนะครับทุกเข็มนะครับอันนี้ก็จะบอก เวลาเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสมมติตัวนี้หกโมง ตอนนี้สมมตินะครับตอนนี้หกโมง เจ็ดนาทีแปดนาที ในนี้ก็ จะเป็นเข็มเดียวนะไปที่หกกว่าๆนะแต่ถ้าเป็นสิบแปดนาฬิกานะตรงนี้ก็จะไปที่เลขสิบแปดกว่าๆอ่านะ หนึ่งถึงยี่สิบสี่นะ ที่ sub-dial ทางด้านขวา ส่วนตรงกลางก็จะเป็นจับเวลาเป็นวินาทีนะครับอันนี้จับเป็นนาที นะก็มีหกสิบนาทีนะครับอันนี้ก็หกสิบวินะตรงตำแหน่งเหนือเลขหกเหนือเลขเก้าก็เป็น จับเวลา เป็นนาทีนะเมื่อกดจับนะกดปุ่มบนนี้อันนี้ยังไม่ได้ลองให้ดูนะครับเพราะผมถอดถอดฐานออกนะเช็คตัวสภาพว่าใช้ฐานรุ่นไหนอะไรอย่างไร อ่าแล้วก็มีช่องบอกวันที่ครับผม เอ่อก็มีสองจังหวะนะดึงมาจังหวะแรกนะก็จะปรับวันที่ดึงมาจังหวะที่สอง ก็ปรับ เอ่อ เวลานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปทดสอบการกันน้ำก็จะเป็นอีกเรือนหนึ่งนะครับ เราต้องถอดสายออกเนาะว่าจะทดสอบการกันน้ำเนื่องจากมันเป็นสายหนัง เราก็ไม่ควรต้องอะไรขนาดนั้น นะฮะและในทุกครั้งที่ผมนาฬิกาแต่ละรุ่นมาใช้มาขายมาอะไรก็แล้วแต่นะผมก็จะทำการทดสอบการกันน้ำเพื่อจะได้มั่นใจว่านาฬิกาเรากันน้ำได้ระดับไหนจริงๆผมไม่แนะนำให้ทุกคนทั่วไปทำนะครับ นะแต่ท่านจะทำก็เรื่องของท่านนะครับแต่ถ้าพังมาก็ต้องทำใจเนาะ แต่ผมเนี่ยไม่ไม่ซีเรียสครับเพราะผมถือว่าผม นะเอามาใช้มาขายผมต้องรู้ศักยภาพในการของผมเองนี่ก็เรือนที่ ตัวที่ผมเลือกออกมาจากในล็อตที่มีทั้งหมดก็นี่ครับ ออกมาเป็นกล่องใหญ่เลย ก็สิบกว่าเรือนนะครับโอ้โห จะมองไม่เห็นนะลำบากหน่อย โอเค แผนกล้องไป ครับอยู่ในกล่องนี้ กลับมาที่ การทดสอบการกันน้ำนะครับเราก็จะแช่ไว้ประมาณสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงนะผมก็จะ ตรวจเช็คอะไรของผมไปเรื่อยนะ ให้ท่านเห็นว่าเดินอยู่นะครับเดินอยู่ นะครับ กดจับเวลา นะครับ จับวินาทีวินาทีเดินเลยเห็นไหมครับ จะเจอวินาทีที่ช่องเหนือเลขหก ถ้าจะกดหยุดก็กดปุ่มบนครับ ขวาบนหยุด ถ้ารีเซ็ตก็กด ปุ่มล่าง อ่าก็จะกลับไปที่ตำแหน่ง ศูนย์ศูนย์ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ทดสอบการกันน้ำกัน อันนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าๆนะเจ็ดโมงกว่าๆเจ็ดโมงสี่สิบ ลงไปซะ ปึ๊บ ไงดีตั้งไงดีให้มันเห็นด้วยว่ายังเดินอยู่นะไอเดินในคงยังเดินอยู่นะครับไม่เป็นไรก็แช่ลงไปเลยแล้วกัน จมนะครับท่านดู จะเห็นไหม จมอยู่ในน้ำครับ อยากให้มันตั้งขอโทษที ได้เห็น ลองดูบังคับของคืนมันเอออ่ะ โอเคนะครับ เดินไหมเข็มเดินไหม เดินนะครับเราเห็นเข็มเดินอยู่ อย่างที่บอกครับก็ยังเดินอยู่แล้วครับ มันเพิ่งลงไป ถามโง่นะ <laughs> พูดพูดกับตัวเอง นะครับอยู่คนเดียวก็เพ้อเจ้อไปเรื่อย แต่เพ้อเจ้อแบบเราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร มีอะไรให้ทำก็ทำไปนะครับ จะได้ไม่ฟุ้งซ่านไม่เครียด ไม่ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านกันมาก ยุ่งแต่เรื่องตัวของเราเอง โอเคแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเพราะไม่สามารถจะตั้งกล้องเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะไรขนาดนั้นได้หรือจะตั้งดีไม่เป็นไรทำลง YouTube ดีกว่า นะครับทำลงช่อง YouTube ของผมไปชัยณรงค์ สาระผล ก็ฝากติดตามนะครับ กดตะไคร้ใบมะกรูดอะไรก็ว่าไปไม่ต้องกดก็ได้ครับ <laughs> ไม่จำเป็นนะ แล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์อะไรอยู่แล้วเราก็อยากลงบันทึกไว้เป็นประสบการณ์เป็นเป็นความทรงจำเนาะ เป็น my memory ประมาณนั้นเลย อ่ะไว้สัก เท่าไหร่ดี จนถึงแปดโมงแล้วกันนะสักแปดโมง ทำ YouTube เวลาจะนานหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทำส่ง ไลน์ ส่ง Messenger อาจจะมีข้อจำกัดโดยเฉพาะ ไลน์ นะ ไลน์ นี่น่าจะไม่เกินห้านาที นะครับถ้าจะส่งคลิปอะไรผ่าน ไลน์ เดี๋ยวผมทำลงช่อง YouTube อากาศค่อนข้างเย็นนะครับวันนี้ที่ แถวภาษีเจริญ นะและที่บ้านท่านหลายท่านก็คงอากาศเย็นด้วยนะก็ เป็นพี่น้องมิตรภาพกัลยาณมิตรทุกท่านก็ระวังรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะอากาศเย็นเนี่ยผมก็ตื่นมาก็มีน้ำมูกหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นโควิดนะครับ ขอโทษครับ เดี๋ยวสักพักครับ ปกติเพราะว่าผมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วด้วยนะฮะ ระหว่างนี้ทำอะไร ไม่รู้ทำอะไร อ้าวจามไปอีกนั่นเห็นไหมครับบอกแล้วว่าอากาศเย็น ต้องสิบนาทีพอดีกว่านะครับ ไม่ใช่อะไร หมายถึงผมจะทำออกมาเป็นคลิปเนี่ยไม่อยากให้มันนานเกินนะครับ มันจะดูน่าเบื่อ โอเคครับ ก็แต่ผมก็ยังจะแช่นาฬิกาต่อไปจนครบนะ สักหนึ่งชั่วโมงนะ โอเค ขอบคุณมากครับ เทคแคร์ทุกท่านบุญรักษาครับ